ครับ ออกจริงๆครับวัวตัวนี้ เขาว่าเขาเป็นหมันมานะครับเจ้าของเดิมเขาไปขายให้โรงฆ่าสัตว์ครับ แล้วพวกกับผมกับท่านผู้ช่วยเดชพระราชัยครับไปเห็นก็ว่ามันสวยมันงามดี ก็ไถ่ชีวิตเขามา 50,000 บาท นี่เอามาเลี้ยงกี่ปีแล้วนะพี่ ตั้งแต่ไถ่ชีวิตมา3 ปี 4 ปีนี้แหละครับ มาออกมาคลอดลูกเลย คลอดจริงๆเป็นบุญมากออกก็ออกวันพระเลยครับนี่ แท้ๆเลยครับนี่ ไม่ได้พูดโกหกครับ เป็นหมันมา ตั้งหลายปีเขาไปขายให้โรงฆ่าสัตว์ ก็เลยไปเห็นว่ามันสวยงามหูยาว ผู้ช่วยเดชพระราชัยก็เลย จัดการซื้อเลย 50,000 บาทซื้อมา ค่าส่งอีก 3,000 เป็น 53,000 ครับ ที่แรกว่าจะไปขายคืนให้โรงฆ่าสัตว์เหมือนเดิม ปีที่แล้วนี่แต่ปีนี้คลอด อ่ะ เป็นบุญทั้งแม่ทั้งลูกเลย เจ้าอ่ะเป็นบุญทั้งแม่ทั้งลูกเลยเจ้าเด้อนี่แหละคือผลบุญที่ผู้ช่วยเดชพระราชัยไปไถ่ชีวิตเขามาเนาะ งัวเคยหมันมา6 ปีครับพี่น้อง เป็นบุญอีหลีทับไปทับมาติดอีหลี ไปซื้อมา ไถ่ชีวิตจากโรงฆ่าสัตว์มาครับเพราะว่ามันเป็นหมันเขาเลยไปขายให้โรงฆ่าสัตว์ครับ นี่เดชผู้ช่วยเดชกับหมู่ผมนะครับไปซื้อเนื้อไปเห็นว่างามหลายงัวตัวนี้ซื้อซะว่า เขาว่าเป็นหมัน เขาว่าเป็นหมันนี่เขามาขายไป มันก็เอาไปไปเดชว่ะ
สองขาหรือสองขาแล้ว
โอ้โหมาพี่น้องมาเบิ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
ออกมา
เอา
รุ่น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 อืดลัวอืดลัวอืดลัวลัวลัว อืดลัวอืดลัวโอ้ ขาไหม
ลูกเบ่งออก
โอ้ออกมาลงมาลงมา ดึงใส่ป่ะนี่
บ่
เดี๋ยวหมอกำลังมาหมอกำลังมาอีกละเอา
สู้ไป
เอาเบ่งเลยครับเบ่งเลยเบ่งไกลๆเบ่งเดี๋ยวซุ่มเบ่งเลย
กฐินเดี๋ยวเบิ่งหน้าหมู่ดีแท้
นี่ว่านั่งกฐิน
นี่หรือนางกฐิน
อันนี้ก็มารุ่นนะครับ
นางสาวกฐิน
อันนี้ลูกแม่นั่นลูกแม่พุ่นครับ
มารุ่นน้องได้ครับรุ่นน้อง
ขาวจั่วเลยว่าสี
สงสัยจะเป็นงัวสีขาวครับ
หมอกำลัง เอาเครื่องมืออยู่นะครับ หมอกำลังนำเครื่องมือลงไปช่วย เพราะเป็นลูกท้องแรกเขาเลยนะครับ
เออเอาทั้ง
ลูกท้องแรกเลยครับ ครับเนี่ยงัวแม่หมัน6 ปี ถึงสิได้ลูกครับ หมอกำลังซอย
มาลุ้นกันครับมาลุ้น
ท้องแรกท้องแรกท้องสาวพะนะแม่นบ่ ท้องสาวนี่เอาหมอกำลังซอย หาวิธีการซอยครับ ครับเอาหมอกำลังซอย หมอกำลังดึงครับดึงช่วยมัน ดึงซอยครับเดี๋ยวพี่น้อง ลุ้นซอยกันพี่น้องลุ้นซอยกันเอาออกมาดีๆออกมางามๆเลยล่ะเอ้ย งามๆเด้อ หมอแม็กกำลังช่วยอ่ะ ออกแน่ๆออกแน่ๆครับออกแล้วเริ่มแล้ว เอาเลยเอามาออกมาออกมาออกดีๆสวยๆวันนี้วันพระอย่างดี น้อง ใบบุญ
คุณหมอออกเลยครับเด้อขั้นตอนนี้
มันเป็นแม่แรกเนี่ย แรกมันได้ปีกแน่หมดลูกมันท่านเด่นปีกเนาะ
แม่เลยครับ ลุ้นกันครับลุ้นกัน
นี่ก็สาวเฒ่าสาวเฒ่าไม่ลูก
เออสาวเฒ่า
อ่ะ
สาวเขามีลูกครับ
หัวออกมาแล้วอ่ะ
เห็นหัวแล้วครับเห็นหัวเห็นหัวแล้ว
โอ้ยที่หนาจิ้มริมคือแต่สู
โอ้ยยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
หน้ายิ้มมาเลย
เอาออก
เอ้ยยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วว้า
หัวแล้วหัวแล้วครับ
โอ้สุดยอดเลยสีสวยมาก
อุปกรณ์ครับอุปกรณ์
อ่ะลุ้นพี่น้อง โอ้โหสวยเลย ยิ้มยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลย อ่ะ
โอ้วิธีการดึงมา
โอ้โห
แล้ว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 
จริงๆครับพี่น้องจริงๆคลอดจริงๆครับ
มาดูกับยายแล้วเร็ว
วัวแม่หมัน6 ปีคลอดจริงๆครับพี่น้อง
แล้วแล้วแล้ว ออกแล้วแล้วแล้ว
เอาฟางมาใส่หมอตุ้ยแพทย์ตุ้ย โอ้ โห โอ้โห
เป็นตัวเมียนะครับ
โอ้ยตัวเมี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 ยเพศแม่ครับเพศแม่ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย อ้าว
ตัวเมียพี่น้อง
เป็นบุญเป็นบุญเป็นบุญพี่น้องเอ้ย โรงฆ่าสัตว์เขาสิจัดการแล้วไปพ่อพอดีพ่อใหญ่เดชไปพ่อครับผมไปพ่อครับ เขาว่าหมันมา2 ปีแล้วว่าซั่น
หมอเนาะลูกเนาะ
ไปไถ่ชีวิตมา50,000ค่าส่งอีก 3,000 เป็น 3,000 53,000มาอยู่นำพ่อใหญ่เดชได้3
โอ้เรียบ
ปี
โอ้เรียบร้อยครับ
3 ปีนี่แหละครับ3
เอาไว้เสียง
ปีนี่แหละครับนี่
เอาไว้เสียงมาหน่อย
มันไปฟอกนี่ล่ะ
เป็นตัวเมียนะครับเป็นตัวเมีย
เอาไว้แก่เด้
โอ้สีสวยมากเลยครับนี่
เอาไว้เสียง
เอาไปหนีเลย
เอาไว้
บ่แม่มันสิหันเหยียบ หาเครื่องเกียร์มันก่อน
หมอแม็กสุดยอดครับหมอแม็ก
เอาไปพุ่นก็ได้
เจ้าของฟาร์ม
ครับเป็นวิธีการของหมอด้วยครับสุดยอดเลยครับ
น้ำมูกออกลูกออก
เลี้ยงมาโอ้ตัวยาวตัวใหญ่เนาะ โอ้ย
เป็นตัวยังคุณหมอเป็นตัวยังนี่
มันมือผมดิ
เป็นตัวยังครับ
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียครับตัวเมีย
เอาว่าไหน
ตัวเมียตัวเมีย
อ่ะ
มัน
โอ้
ไป
น้องใบบุญ ลุกขึ้นลูก ใบบุญ
โอ้ต้องซื้อแล้วเอ้าสิลุกแล้วเด้อสิลุกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป็นบุญเป็นบุญทั้งครอบทั้งครัวเลยครับนี่
หมอรอตัวนี้กันโม่ระวังเนื้อแรง
ที่แรกว่าจะไปขายเคลื่อนในโรงฆ่าสัตว์แล้วพี่กายนี่
ไป
ไปมาว่า
โอ้
นี่กับพวกแจ็คว่ามันมีลูกได้นี่
พี่ลูกอยู่ดิ เอ้ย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 เกือบไปขายขึ้นเขา ขายขึ้นเขาก็เสือดล้นเด้โรงฆ่าสัตว์เนาะ บุญดีบุญดีเจ้าบุญหลายอีบุญหลาย ลูกซื้อใบบุญอ้าว
คือใจเถอะว่าหมอนี่แม่แน่นอนเถอะว่า บอกคุณหมอหรอก ฝืนเลยฝืนเลย
อยู่กับหมอสบายแล้วบัดนี้
ซื่นหมอกอก
ไปแม่ไหม
โอเคผ่าน
โอ้ย
ไปเดี๋ยวเมียมันมาไป ยับไปยับไปยับไป
คุณหมอหนุ่มรูปหล่อ
เดี๋ยวจังกันไป
โอ้ ลูกแรกเพิ่นเนาะเพิ่นลั่นฮักลูกเพิ่นละเลียลูกเพิ่นตัวนี้เอ้ย อีบุญรอด ได้ลูกมาซื้อใบบุญเอิ้ด
ได้ซื้อแล้วมัน
ใบบุญแล้วนั่งใบบุญ ใบบุญน้อยแม่เพิ่นซื้อบุญรอด บุญรอดตัว อยู่โรงเชือดพุ่นเนาะเขากำลัง นำแล้วไปเห็น ไปเด็ดว่างามโพดว่าซั่นเอาซะว่าซั่น ไถ่ชีวิตออกมาเลย50,000 บาทเลยครับนี่เอางาม หูมันยาว ได้ลูกแล้วครับมาอยู่นี่3 ปี ซึ่งทับจังหวัดจังเที่ยวบ่ติด บ่ได้ติด เจ้าของเดิมเขาไปขายแล้ว มันบ่ติดลูกว่าซั่นว่าเป็นหมันพะนะ บาดนี้งัวหมันกลับมีลูกครับพี่น้องโอ้ย เอาแม่มัน โอ้ยมึงไง จักขาวจัก ดอนจักสีน้ำตาลเบ้ยมันเป็นบุญนี่เลยนะ
ไปบุญทำไม
น้องใบบุญแม่เบ้ย เพิ่นแต่หักคักโอ้ยใบบุญหันหน้ามานี่ก่อนสิ ใบบุญ ใบบุญหันหน้ามาหันหน้ามาบุญบุญใบบุญใบบุญโอ้ย เอ้ยใบบุญไหม เอ้ยทั่วน่ะดมหูแม่โอ้ย ออก2 โมงก็กว่านี่แหละครับ อ้าวเข้าสู่พิธีการปรุงพี่น้อง มื้อนี้งัวหมัน6 ปีออกมีลูกออกลูกมื้อนี้ ลูกงามคัก พี่น้องใบบุญแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็มาลาบไก่สู่กันกินเนาะอ่ะเข้าสู่พิธีการปรุงพี่น้องใส่เท่านี้นะก่อนนี่เท่านี้ ถ้าน้องมันอยู่กินลาบไก่ถ้าน้องงัว อ้าวพี่น้องมานี่มานี่มาพี่ผักหอมใส่เข้าไป จึ๊บเข้าไปข้าวคั่วมา ข้าวคั่ว พี่น้องเด้อ บ่หวานปานไหนพี่น้องบ่หวานปานไหนได้ปีมัน ลาบไก่บ้านพี่น้องเอ้ย เนื้อหน้าตาแม่โอ้ลาบไก่บ้าน มา คักแล้วล่ะ ตอนนี้กำลังฝึกหัดให้ ลูกกินนมกับแม่มันครับ ครับครับ ลุกขึ้นลูกลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้ยไปโอ้ย น่ารักมากน่ารักมากกินนมไปลูกไปกินนมเธอเป็นแม่หมันน่ะ ให้ลูกเธอ ตอนนี้เธอ ออกลูกแล้วมาอยู่นี่3 ปี 3 ปีกว่าๆนี่แหละกำลังกินนมกำลังกินนมอ่ะกินนมให้ลูกกินนมหน่อยลูก ผมจับอยู่ผมจับอยู่ ผูกมันผูกว่าได้มันย่อนว่าได้เอากินนมกินนมลูก ลูกแรกเขานะครับเนี่ย <laughs> เป็นหมันอยู่กับเจ้าของเดิม เป็นสาวไปแล้วก็เป็นหมันอยู่2 ปี ทับเท่าไหร่ก็ไม่ติดถ้าไม่ติดเขาก็เลยไปขายให้ โรงฆ่าสัตว์เนาะ พวกผมไปเห็นเนี่ยท่านผู้เสด็จพระราชัยไปเห็นอ่ะ อ้าวงัวนี่มันงามอ่ะ เขาว่าเอาเขาเอามาขายให้เด้ว่าซั่นว่ามันเป็นหมันเอาเป็นหมันก็สร้างสิเอากลับไปเลี้ยงหรือตนมันงัวมันงามบ่ ซื้อเลยครับ50,000จกเงินซื้อเลย มาส่งพร้อมค่าขนส่งอีก 3,000 จากโรงฆ่าสัตว์มาอยู่นี่ได้3 ปีนี่แหละนี่จะเข้าปีที่4เนี่ย ท้องออกมีลูกด้วยอ่ะทีแรกว่าจะเอาไปแล้วปีที่แล้วนี่ว่าจะเอากลับคืนไปส่งเขา แต่เขาไม่รับคืน ซื้อมา50,000ถ้าเอามาคืนนี่ก็ประมาณไม่เกิน20,000โอ้ก็เลยเอาเลี้ยงไว้พอเลี้ยงมาปีนี้ตกลูกด้วยครับพี่น้อง แม่หมันออกลูกบัดนี้โอ้ยเป็นบุญของเขาเนาะ บัดนี้บ่ได้ตายแล้วยีหลาบ่ได้ตายแล้วบัดนี้นี่ โรงฆ่าสัตว์บ่ไปขายให้อีกแล้วมาไปอีกแล้ว ได้ลูกสาวด้วยนะลูกสาวด้วยนะนี่สวยๆเลย ลูกสาวสวยๆน่ารักน่ารักเลย เอาละกำลังให้ลูก เลียลูก กำลังเลียลูกครับ เลียลูก ให้ลูก แข็งแรงเพื่อจะกินนม วัวแม่หมัน6 ปี คลอดลูกออกมาสวยงามมาก เป็นวัวขาวเผือกด้วยครับ